สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อหมาพาซ่อมนะครับ ซึ่งช่องนี้จะเป็นช่องที่เรานำเอาประสบการณ์ในการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบประปา ระบบไฟฟ้า จักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ หรือแม้กระทั่งตัวบ้านเองนะครับ ถ้าหากอันไหนเสียเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะซ่อมแซมได้ด้วยตัวเองเนี่ย เราจะนำมาแบ่งปันในช่องแห่งนี้ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ประสบปัญหาแบบเดียวกัน ได้นำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างไปได้พอสมควรทีเดียวครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูวิธีการแก้ไขปัญหา รถยนต์ Honda City นะครับ มีปัญหาว่าไฟหน้าเนี่ยในตำแหน่งไฟต่ำเนี่ยไม่ติด แต่ไฟสูงเนี่ยติดปกติ ซึ่งสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยจะทำอย่างไร ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยไปชมพร้อมกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะทดลองเปิดไฟต่ำดูก่อนนะครับ ปรากฏว่า ไฟต่ำ ติดหนึ่งข้างนะครับ ก็คือด้านขวา ส่วนด้านซ้ายเนี่ย ไม่ติดนะครับ ทีนี้เราจะลองเปิดไฟสูงดูนะครับ ปรากฏว่าไฟสูงนี้ติดทั้งสองข้างนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองหาสาเหตุกันว่าทำไมไฟต่ำถึงไม่ติดนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะลองถอดหลอดไฟด้านซ้ายออกมาตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่าไส้หลอดขาดหรือไม่นะครับ สำหรับวิธีการถอดนะครับ ให้เราดึงปลั๊กตัวนี้นะฮะ ตัวที่ดินสอชี้นะฮะ ดึงถอยหลังออกตรงๆนะครับ เสร็จแล้วให้เราดึงยางกันฝุ่นตัวนี้ถอยหลังออกตรงๆเช่นกันครับ ก็จะเห็น ขั้วหลอดอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นตัวกิ๊บล็อกหลอดนะครับ ตัวนี้นะฮะ ให้เราใช้มือเนี่ยกดไปที่ตัว กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ กดให้ยุบลงไปแล้วเบี่ยงขึ้นด้านบนครับ กิ๊บล็อกจะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดึงหลอดออกมาได้เลยครับ วิธีจับหลอดนะครับ ให้เราจับที่ขั้วหลอดนะครับ อย่าให้มือของเราเนี่ยไปจับที่กระเป๋าแก้วนะครับ ซึ่งหลอดนี้หลังจากที่เราถอดออกมาดูเนี่ย เราพบว่า ขดลวดทางด้านบนนะครับ จะเสียรูปไป แต่ว่าเรามองไม่เห็นอย่างชัดเจนว่ามันขาดออกจากกัน 100% นะครับ ส่วนขดลวดด้านล่างเนี่ยอยู่ในสภาพปกติ ทีนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นการยืนยันว่าหลอดนี้เสียจริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะไปซื้อหลอดที่ร้านอะไรเนี่ย เราจะทดลองสลับด้านนะครับ ก็คือ เราจะนำหลอดนี้ไปใส่ทางด้านขวาคือด้านคนขับ แล้วดูว่าหลอดไฟติดหรือไม่ติดนะครับ ส่วนหลอดไฟจากด้านคนขับเนี่ย เราก็จะเอามาใส่ทางด้านซ้าย แล้วก็ดูว่าหลอดไฟติดหรือไม่ติด ซึ่งถ้าหากว่าหลอดนี้เราไปใส่ทางด้านขวาคือทางด้านฝั่งคนขับแล้วเนี่ย ไฟไม่ติดเนี่ย ก็เป็นการยืนยันได้ว่าหลอดนี้ เสียนะครับ เราก็จะได้ไปทำการซื้อหลอดใหม่ โดยที่ เรามั่นใจได้ว่าสาเหตุเนี่ยมาจากหลอดนี้เสียจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการสลับหลอดแล้วนะครับ ก็คือเอาทางด้านซ้ายฝั่งคนนั่งเนี่ยมาใส่แทนด้านขวาฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ย้ายหลอดจากด้านขวาฝั่งคนขับเนี่ย มาไว้ทางด้านซ้ายแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองเปิดไฟกันดูว่า ไฟต่ำกันดูว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับ อ้าว ตอนนี้คงต้อง รอให้ ไอ้งอมกินอิ่มก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเปิดไฟ ได้นะครับ ตอนนี้เราจะทำการเปิดไฟต่ำดูนะครับ แล้วดูว่าไฟหน้าที่เราสลับหลอดไว้จะติดหรือเปล่านะครับ ทางด้านขวาไม่ติดนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ย หลอดติด ก็เป็นการยืนยันว่า หลอดเนี่ยเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อหลอดที่ร้านอะไหล่มาเปลี่ยนกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อหลอดใหม่มาจากร้านอะไหล่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นหลอดแบบเดียวกับที่ติดรถมานะครับ ก็คือหลอดยี่ห้อ Osram ขั้ว H4 นะครับ ขนาด 12 โวลต์ 60/55 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนหลอดใหม่นี้เข้าไปนะครับ วิธีการใส่หลอดนะครับ เราจะให้เขี้ยวตัวนี้นะครับ อยู่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็ให้ปีกตัวนี้ทั้ง3เนี่ย เข้าไปใน ร่องที่อยู่ที่โคมไฟนะฮะ ใส่หลอดเข้าไปนะครับ โดยให้ปีกทั้ง3อันเนี่ย เข้าไปใน บ่าที่โคมนะครับ อย่างนี้นะฮะ วิธีใส่กิ๊บล็อกนะครับ ให้เรากดกิ๊บล็อกลงไปเลยนะฮะ กดลงไป ให้มันยุบลงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราถอยหลังมาทางด้านนี้นิดนึง แล้วก็กดลงข้างล่างนะครับ จะทำให้กิ๊บล็อกเข้าโดยง่ายนะครับ อย่างนี้ครับ กิ๊บล็อกก็จะเข้าสู่บ่าล็อกของมันนะครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ล็อกหลอดไฟไม่ให้ขยับเขยื้อนได้ครับ ต่อจากนั้นเราก็นำยางกันฝุ่นมาใส่ฮะ โดยให้เราเนี่ย ให้ขั้วทั้ง3อันของขั้วไฟนะครับโผล่มาตรงรูตรงกลางของยางกันฝุ่นก่อนนะครับ เมื่อขั้วทั้ง3เนี่ยเข้ามาในรูของยางกันฝุ่นแล้วเนี่ย ก็ให้เราไล่กด ขอบยางกันฝุ่นข้างๆแบบนี้นะครับ ยางกันฝุ่นก็จะเข้าไปอย่างง่ายดายครับ เสร็จแล้วเมื่อยางกันฝุ่นเข้าไปแล้วเนี่ยก็ให้เราใส่ขั้วไฟเข้าไป ที่ขั้วของหลอดไฟได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จในการเปลี่ยนหลอดไฟครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันดูว่าเมื่อเราเปิดไฟแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ้าว ต้องรอหนูดำอิ่มก่อนนะครับ ถึงจะเดินไปเปิดไฟได้ครับ ตอนนี้หนูดำอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเปิดไฟดูครับ เปิดไฟต่ำครับ ไฟต่ำติดแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟสูงดูนะครับ ไฟสูงก็ติดเหมือนครับ ก็เป็นอันว่าสาเหตุของการที่ไฟต่ำไม่ติดเนี่ย เกิดจากไส้หลอด ที่ ของไฟต่ำเนี่ยมันขาดนะครับ โดยสรุปนะครับ สาเหตุที่ไฟหน้าไม่ติดก็เป็นเพราะว่าไส้หลอดในตำแหน่งไฟต่ำมันขาดนะครับ ส่วนตำแหน่งไฟสูงเนี่ยปกติดี ซึ่งวิธีแก้เราก็แค่เปลี่ยนหลอดใหม่เข้าไปนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ